ครับตอนนี้นะครับแอดอยู่ยืนอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้นะครับมีขบวน สองห้าแปด นะครับ มาหลีกอยู่ที่ทางสองนะครับ เพื่อให้ขบวนรถ ด่วนทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับ ผ่านไปก่อนนะครับ ตอนนี้ขบวนด่วนทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับกำลังเดินทางมานะครับ เห็นไกลๆเลยครับ รู้เลยครับฮิตาชิแน่นอนนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ เข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เป็น number อะไรนะครับ สำหรับ ฮิตาชินะครับ นำเข้ามาทั้งหมด ยี่สิบสอง คันนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ ยี่สิบเอ็ด คันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ สี่ห้าศูนย์สอง นะครับ ประสบอุบัติเหตุนะครับ ชนกับขบวนสินค้าน้ำมันนะครับ ห้าสี่หนึ่ง นะครับ มาบตาพุธอุบลราชธานีนะครับ ชนกันที่สถานีมวกเหล็กนะครับ ตอนนั้น สี่ห้าศูนย์สอง ทำขบวน สินค้าบรรทุกข้าวสารนะครับ ที่ ห้าสี่ศูนย์ นะครับ บ้านเกาะแหลมฉบังนะครับ ชนกันเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับว่า ฮิตาชิ number อะไรนะครับทำขบวนด่วนทักษิณารัฐที่ สามหนึ่ง นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ก็ เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่ ครับ วันนี้ทำขบวนโดย สี่ห้าสองสอง นะครับ number สุดท้ายของรุ่นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ มาแล้วนะครับ ฮิตาชินะครับ สี่ห้าสองสอง นะครับ ตอนนี้ยนต์ กำลังโยนห่วงทางสะดวกแล้วนะครับ โอ้โหผ่านไปอย่างแรงเลยทีเดียวนะครับ โดยมีขบวน สองห้าแปด นะครับหลีกให้ทางสองนะครับ พอขอรอบอกว่าไม่รอแล้วนะครับ เพราะว่าระยะทางอีกยาวไกลเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามหนึ่ง นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ตอนนี้กำลังผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ ก็ แรงไม่แรงนะครับ เครื่องยนต์นะครับ สองพันห้าร้อย แรงม้านะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ